สวัสดีครับ ช่องหยงคนรักวัวควายนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันพุธนะครับ วันพุธที่ 5 สิงหาคมครับ 2564 นะครับ นี่ก็สิมาเปิดราคางัว โอ้ ราคาควายนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมเบิ่งนะครับ ก็ทั้งเบิดก็สิปล่อยอยู่ประมาณสามแม่นะครับ แม่ติดลูกทั้งเบิดเลย สามแม่ แต่แม่นี่มีลูกสามครับ สามนะครับ ก็คือ ก็ตอนนี้ก็สิปล่อยออก เห็นเขาขนย้ายกันแล้วนะครับ เริ่มขนย้ายกันแล้ว ก็บ่ได้มาถ่ายลงคลิปก็เป็นเดือนแล้วนะครับ นี่ก็สิมาถ่ายให้เบิ่ง ก็ควายในคอกของผมเองทั้งเบิดนะครับ วันนี้ อันนี้ก็สิเป็นแม่ลูกนะครับ ลูกผู้ครับ ลูกแรก ลูกผู้ลูกแรกนะครับ นี่ ตัวนี้ แล้วแม่ก็ผู้ลูกแรกอายุประมาณปี 2 เดือน ปี 3 เดือนประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อ้วนๆ นะครับ จะให้เบิ่งข้างๆ นี่ครับ อ้วนๆ สูงประมาณ 120 กว่าๆ นี่แหละครับ ยังบ่ได้วัดนะ แล้วแม่เพิ่น แม่ก็อ้วนๆ นะครับ แม่ก็เพิ่งผสมหยกมงคลไปประมาณ น่าจะได้เดือนหนึ่งแล้วครับ ผสมหยกมงคลนะครับ แล้วจะมีลูกสาว สาวน้อยเนี่ย ลูกสาวก็ประมาณ 3 เดือนกว่าๆ นี่ครับ ลูกสาวบ่ค่อยชัดแน่จักหน่อย มันย้อนแสงเนาะ ย้อนแสง กินหญ้าดีครับ นี่ กินหญ้าลูซี่นะครับ หญ้าปลูก ตัดมาให้กิน แม่นี่เปิดที่ 82 นะครับ ราคาหน้าคอกครับ บ่รวมส่งนะ บ่รวมส่งนะครับ แต่คันสิแยกเอาแต่แม่ลูกน้อยก็ได้นะครับ เปิดที่ 67 นะครับ แต่คันสิเอารวมมันจะถืกแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะตัวนี้ตั้งแต่ลงไถนา เพราะนายฮ้อยเขามาให้ 23 แล้วนะครับ ตอนนี้ผมว่าอยู่ประมาณ 27 แล้ว 26 27 ประมาณนี้ราคาแยกขายนะครับ คันไผสิเอาไปแยกขายก็ได้กำไรนะครับ ผมว่านะครับ คันเอาสามตัวผมก็สิลดราคาให้แหน่จักหน่อยนะครับ แต่ก็สิเอาแต่ตัวผู้ตัวเดียวก็ได้ ผมฮ้องที่ 27,500 นะครับ ตัวผู้ตัวเดียวนี่ นี่นะครับ ไผสิเอาไปเข้าขุนนะ ควายปีหน่อยๆ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ แม่นี่บ่ขายนะครับ <laughs> แม่นี่บ่ขาย เป็นแม่คอก เพิ่น เพิ่นท้องหยก โอ้ บ่แม่น เพิ่นท้องเจ้าพายุนะครับ แล้วนี่ก็ลูกชายของบิ๊กอุทัย ท้องเจ้าพายุประมาณ 6-7 เดือนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเปิดราคาอีกแม่หนึ่งนะครับ นี่เป็นหลานของดาวซีพีนะครับ นี่ครับ อ้วนๆ ตันๆ นะครับ อ้วนๆ ตันๆ นี่ครับ แม่เพิ่น แม่นี่ก็เปิดราคาไว้ที่ 80 ครับ สองแม่ลูก สองแม่ลูกครับ เปิดราคาไว้ที่ 80 สนใจก็เข้ามาต่อรองราคา คุยราคากันได้ครับ ที่บ้านห้วยสะเลาครับ ตำบลหนองบอน อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เบอร์โทร 0934355781 นะครับ นี่ครับ เบิ่ง อ้วนครับ อ้วน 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 แล้วสิพามาเบิ่งอีกแม่นะครับ ผมก็สิให้เบิ่ง บ่ได้เอาออกไปถ่ายนะ ได้ใครสนใจก็โทรมาหาผมเลย เดี๋ยวผมสิเอาออกไปถ่ายให้ นี่ ปิดไม่เมื่อยเนาะมื้อนี้ นี่ครับ แม่นี่สูง 142 43 นะครับ สูง 142 43 เป็นควายตู้นะครับ ได้ใหญ่ครับ ใหญ่ นั่นลูกชายเพิ่น บอกไว้เลยมันเป็นควายตู้ครับ ใหญ่ครับ ขี่ได้ แต่ผมบ่เคยขี่ดอก <laughs> เจ้าของเก่าเพิ่นขี่นะครับ ซื้อมาได้ 4-5 เดือนละ 4 เดือน ซื้อมา 3-4 เดือน 4 เดือน 4 เดือนแหละ โตใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างหลัง นี่น้องดาวนี่ ใครจะมาเอาไปดูแลก็เชื่องครับ มักหยอก น้องดาวกับแม่เปิดไว้ที่ 80 นะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในคอกพื้นบ้าน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ต้องไปเฮ็ดคอกดีหรอกครับ ให้แต่มีงัวควายที่ดี แล้วก็ดูแลดีๆ เอา ไม้ยูคา ไม้เก่าๆ ตอกเอาก็ได้ อยู่ได้เบิด นี่สามแม่ลูกนะครับ ที่ผมเปิดไว้ที่ 82 นะครับ นี่เพิ่นสามแม่ลูกนี่ หรือสิแยกกับสองตัวนี้ก็ได้ เปิดไว้ที่ 60 กว่าๆ 60 กลางๆ นะครับ แม่นี่บ่เปิด นี่ครับน้องดาว ไว้สิเอาไปดูแลต่อ ดาว ดาว เอ้ย ดาว นี่ครับ แม่ใหญ่ เปิดไว้ที่ 100,000 นะครับ ใหญ่ครับ นี่ลูกชายเพิ่น เปิดไว้ที่ 100,000 นะครับ ลูกชายประมาณ 3-4 เดือนครับ ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน มีส่ำนี้แหละครับเนาะ ควายของผม นี่ลูกบิ๊กอุทัย เพิ่นกินหญ้าอยู่ ถ้าเพิ่นบ่กินหญ้านี่เพิ่นมาหยอกแล้วครับ ตุ๊กตา น้องตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา แน่ นี่ นี่ ขี้ดื้อนี่ ไป ส้นเขาอีหนัง เฮ้ย มังคุดนี่ นี่น้องตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา ตุ๊กตา นี่ครับ กับแม่นะครับ กำลังน่ารักเลย ตุ๊กตา ตุ๊กตา สำหรับช่างยงคนรักวัวควายก็ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องด้วยครับ เดี๋ยวหลังก็สิมาถ่ายลงให้เบิ่งใหม่ว่า จะได้ไปถ่ายคอกใดหรือยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ